การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง ให้เลือกทดสอบแบบใดแบบหนึ่ง ดังนี้ แบบที่ หนึ่ง ความกว้างของช่องเดินรถเท่ากับความกว้างสุดของตัวรถ รวมกระจกมองข้าง บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า เมตร แบบที่ สอง ขนาดความกว้างของช่องเดินรถยนต์ สองจุดห้า เมตร มีความยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร หลักแต่ละหลักในแถวเดียวกัน มีระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร ให้ขับรถเดินหน้าและถอยหลังออกโดยตลอดช่องทางเดินรถ ซึ่งประกอบด้วยหลักที่ตั้งไว้ในแนวตรงขนานกันสองแถว ล้อรถต้องไม่ทับเส้น ต้องไม่ขับรถชนหรือเบียดหลัก ให้ขับรถเดินหน้าและถอยหลังได้เพียงครั้งเดียว เครื่องยนต์ต้องไม่ดับ